เอกเนาะ พระเอกจริงๆเลย นะ โอ้ย
เปิดเปิดมันกัน
ทางลุมบัดนี้พี่น้องทางลุม
ไม่ได้ขาดแน่แน่ นี่มองหา
ทางลุม โอ้ยอันนี้ฮัดเพิ่นนะ อันนี้ฮัดเพิ่นได้ เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ยของแซ่บอีสาน
ยังพี่น้องหลาย
<laughs> ถ่ายถ่ายอยู่เก็บอะไร เออก็เด้อ
ทางโลแมนเบิดเด้อ
เขาเต๊ะ ยายชะแล้วค่ะ
คือเขาปกติก็มี นี่ดิ
อืม อืมเฮ็ดทานแบบนี้แหละไข่แน่
คือทานเลือด
แม่นบ่
อืม
นั่นน่ะโอ้ย หลายอยู่ค่ะ
หลายเลยเนาะ
นี่ ของแซ่บอีสาน
ผมให้เลยนะเออ
หืม
เห็ดที่เงาอ่ะ
ใช่
เงาลงมาทางนี้
อืม นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อัน นี้ เป็น ไม่ตะเกียบ
อืม
เขาที่ทานเลือดเล่นผสมหมากคนไม่แบบนี้ ไม่เชื่อเป็นทานอะไร
เออให้ทานฮึกๆเหรอวะ
อืมให้ทานเลือดได้
อันนี้นี่แหละที่เฮาเก็บมือนั่นนั่น
อืม บริษัทเอาขายาวด้วยค่ะ
แม่นเอาค่ะจำจำด้วยเด้อ
อืม
อืม สวยงาม เบิดแล้วบ่ ไม่ใหญ่พูดยังบ่เบิดดอก
อืม
เอ้ย บุ้ยบาดอุ้ย บาดอุ้ยนะเฮ้ย เอา <laughs> มันเพิ่งนึกว่าเห็ด เห็นมันเพิ่งนึกว่าเห็ด อืม เอ้ยเห็ดเพิ่นขาวได้เหมือนเห็ดเพิ่นขาว ดอกเดียวนะเต็มกระตาอันนี้น้ำมือเอ้ยเห็ด เห็ดยังก็เฮ้ย
เฮ็ดอันคอคอ
เห็ดกอเนาะ ดอกเดียวเต็มตาเห็ดกอพี่เนาะ เบิดละเบา ตามจริงมันมูใหญ่เถอะเด้
อืม มันจะไปทางไหนแล้ว
นี่แหละมันอยู่แถวนี้ละ
ยังจะไปปีกไฟ
เฮ้ย เขาทิมมีดไว้สิได้ ฮะ
ดูค่ะมันจะบ่เบิด
ฮะ
อุ้ยจ้างเจ้าแล้ว
เว้าไป
โอ้ไปจ้างน้ำเจ้า
ถ่ายคลิปให้เจ้าแล้วก็อีเด เฮ้ย
อืมใช่ใช่
อิ๊ว มีดเฮียมีดห้วยอีกบ่ได้เลย
อืม
มันสิเบิดเลยได้ <laughs> มันสิเบิดเฮือนเลยได้นี่เห็ดมีดเฮียอยู่นี่
คือชั่วโมงหน่อยใช่ไหมเฮ้ย
อืม แม่น มันต้องล่ามไปทางใหม่
ที่โบราณสำนักเทิงที่
ไปเบิ่งดู มันสิล่ามไปทางผุนละใบตองหนาๆพุ่นละ
มันขึ้นขึ้นไปทั้งคนเลย